ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยนะคะ สวัสดีวันที่ 5 มีนาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินอัด วันที่ 4 มีนาเด้อท่านผู้ชม 4 มีนาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ แอดมินกำลังเดินทาง กลับบ้านต่างจังหวัดเด้อจ้าเด้อ ไปจังหวัดสุโขทัยเนาะจ้ะเนาะไปบ้านแฟน สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะคลิปนี้แอดมินจะบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้ท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมิน อยู่เทิงรถเนาะจ้ะเนาะแอดมินอยู่เทิงรถ คลิปนี้จะเป็นแปลกๆจักหน่อยเด้อท่านผู้ชม สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็จะไปรับชมแนวทางเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ลืมฝาก สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจ จะอุดหนุนสบู่และกะครีมเด้อจ้ะเด้อ สบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะเบิ่งวิวไปนำเด้อท่านผู้ชม สบู่สมุนไพรอัดก้อนเนาะจ้ะเนาะจะมีสูตรเล็กขาว โกนต้าระเบิดขี้ไคลแล้วก็น้ำนมข้าวนะคะ แพ็คละ185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ1แพ็คแค่ได้2สีเด้อจ้ะเด้อคละได้2สี สีละ5ก้อนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะมีครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนด้วยนะคะชุดละ150 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแล้วก็จะมีครีมเป็นชุดเซตกายาเนาะจ้ะเนาะ ชุดละ350 บาท ส่งฟรีทุกรายการเด้อจ้ะเด้อ สำหรับผลท่าน้อยเมื่อวานนี้เลขในตาราง เข้าไปหลายชุดอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า เข้าไปที่ตัวเจาะ6ชุดเด่น ที่แอดมินเจาะให้เนาะจ้ะเนาะ6ชุดเด่นที่แอดมินเจาะให้เข้าไปรอบ พิเศษเนาะจ้ะเนาะเข้าไปรอบพิเศษ สำหรับท่านใดที่ถือรางวัลแอดมินดีใจนำแล้วจ้ะเด้อ ปังอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะขอให้ปังๆเสมอ สำหรับท่านใดที่ จะไปทั้ง3รอบก็คือแอดมินเคยได้บอกไว้นั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ ให้จับเอาเองเลขในตารางถ้าจับได้ทั้งหมดจะได้15ชุดนะคะสามารถไปได้ทั้ง3รอบเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า สำหรับท่านใดบ่อยากไปต่อก็คือให้หยุดเนาะจ้ะเนาะได้รอบแรกแล้วคือให้หยุดนะคะ สำหรับคลิปนี้รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 5 มีนาคม 2565 เลขในตารางนะคะ สำหรับเลขในตารางนะจ๊ะเนาะ 0 1 3 4 8 9 นะคะ เด่น 0 และรอง 1 นะคะสำหรับสายวิ่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่เป็นสายวิ่ง เด่น 0 และรอง 1 นะจ๊ะเนาะ ต่อไปจับวิน 6 ชุดเด่นนะคะ 38 48 14 18 08 09 นะคะ 3 ชุดเน้นนะคะก็จะมี 38 18 และ 08 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อท่านผู้ชมวันละ5 บาท 10 บาทพอได้รุ่นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแปลกๆเด้อท่านผู้ชมสั้นๆแน่จักหน่อยเพราะว่าลืมเอาขากล่องมานำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ชมวิวเบิ่งวิวไปนำเด้อท่านผู้ชม ใกล้จะถึงนครสวรรค์แล้วนะจ๊ะเนาะ กสิฮอดบ้านประมาณ5-6 ทุ่ม นี่ล่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสุโขทัยก็บ่ไกลปานใดคันแม่นไปอุดรนี่ก็สิแม่น สอดแจ้งปัดพุ่นล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอุดรมันไกลเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ